ตัวใหญ่ปะ โอ้ย โอ้ยไซโลอีกแล้วครับ โอ้ หลังนี่ก็ตีงครับผมโอ้ยเมื่อกี้ไซโลไหมพี่น้อง กินพิษมินมิน โอ้เมื่อกี้ไหม เห็นตัวหัวบอกง่ายวะ ได้ตัวแรกครับผม อืม นี่กินเลือกคักแถวหันคือกินมินคักแถว ใส่สวยๆครับผม ช่องสุบ้านนาสวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้สิพาพี่น้องออกมาใส่เบ็ดซ้ำหมายเก่าครับหลังจากคลิปที่แล้วเนาะได้ไปเจ็ดโลกว่าๆครับผม อ่าวันนี้เอาเบ็ดมาหลายแน่จังน้อยครับผมก็ไม่ได้เอามาเกินเก่าจังน้อยเอ่อปานใดดอกครับ ใส่เบ็ดอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบหลังครับผม อันนี้ค่ำแล้วครับผม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสิพาพี่น้องไปปักเบ็ดครับผมไปพี่น้องไปมันค่ำแล้วครับผมออกมาค่ำแล้ว พอดีผมปักหาพื้นที่จองพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่เสียบเหยื่อครับไปพี่น้องไป เหยื่อเป็นเหยื่อจิ้งหรีดคือเก่าด้วยครับผม ผมสิบเสียบด้านข้างมันนะครับ เสียบด้านข้างอยู่ประมาณนี้ได้พี่น้อง ใส่ให้เหยื่อเกินผิวน้ำเอ้ถึงผิวน้ำน้อยนึงครับ เพราะว่ากระย่อนสายเนี่ยจะน้อยเพราะว่าน้ำช่วงนี้มันลดเร็วครับ ครับผม เสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับผม จะทุ่มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างรอกลับสักคู่สองคู่ครับลัดไปเลยครับที่นี่ สิไปได้เบิ้งหมดสิมีปลา เบิ้งพ่อแต้มพ่อโตปะ เพราะผมย่างลัดคู่มาเลยครับ ไปไปดูน้ำกันครับผมเพื่ออะไรยักตัวสองตัวเนาะเดี๋ยวจะมาตั้งต้นไม้ยามรอบแรกครับ หลังข้างหน้าเมื่อกี้ผมยินเสียงดินครับผม โอ้ก็ยางยากแน่นะครับนี่นี่นี่ตัวปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ปะ โอ้ย โอ้ยไซโลอีกแล้วครับ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยไซโลครับอยู่ หลุด หลังนี่ก็ตีงครับผมโอ้ยเมื่อกี้ใส่โล่ไหมพี่น้อง กินติดมินมิน โอ้เมื่อกี้ไหม เห็นตัวหัวบักง่ายวะ ได้ตัวแรกครับผม หลังนี่ก็ติดครับผม โอ้เสียดายว่าท่านเศร้าอยู่พี่น้อง เนี่ยตากบ่ได้มานำ อืม นี่กินเลือกคักแถวหันก็กินมินคักแถว ใส่สวยๆครับผม ครับหลังจากเสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับผมเลาะกลับมาได้สองตัวครับพี่น้อง <laughs> หลุดใส่บักง่ายไปตัวหนึ่ง ยามรอบแรกครับผม อาจจะได้ยามรอบเดียวนะครับพี่น้องเด้อ สึกว่าเป็นมือ ตัวแรกเหยื่อเหลือครับผม หืมหลังนี่ติดครับผม โอ้อยู่นิ่งๆเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเบ็ดหักเบ็ดหัก เบ็ดกับเก้าครับผม หักแล้ว อืม ของหยาครับ ข้างหน้าขั้นโกงครับผม มาลุ่นพี่น้องว่าสิอยู่บ่ โกงไปแนวนั้น อุ้ยอยู่ครับ เห็นติงแล้ว <laughs> ช่อนปอกครับมันนี่ ใส่ไงผนุษติดแต่ช่อนน้อยครับ ปลดกันครับผม หกโมงครึ่งแล้วครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม สิพาพี่น้องออกมากู้เป็ดครับผมหลังจากที่เมื่อคืนเฮา ยามได้รอบเดียวเนาะ <laughs> เป็นไม่เมื่อยไม่ม่อยครับพี่น้องก็เลยขอยามแค่รอบเดียวเมื่อคืนก็ได้ปลาซี่ตัว ก็คอใหญ่ก็หลุด มาลุ้นกันครับว่าย่ามาซอนสิเหลือจักตัวบ่ หลังนี้เหยื่อดีด ดีดขึ้นมาหอดปลายเลย มีแต่มีโตให้เบิ่งบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เหยื่อหมดครับผม ส่วนใหญ่เหยื่อจะหล่อนครับ <laughs> เดี๋ยว รุ่นไปน้ำกันครับรุ่นยาวๆไปน้ำกัน ดังนี้ยังเหลืออยู่ครับ ยังเหลือให้อยู่ โอ้ ติดมินเทลบัตที่เนี่ยเดี๋ยวขอปลดกันครับ เอ้ยหลุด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 ซะหลุดซะ ใส่สวยๆครับผม ดีไปอย่างมันยังอยู่ให้อยู่ <laughs> รุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี่ คืออยู่ใต้ใบบัวสิล่ะพี่น้อง อยู่ให้ผมบ่ ปลาอย่างละครับโอ้ย คุณหมอไงครับผม โอ้ยจนเหลือง ปลาเข็งเก้าครับ โอ้ยบักไงเลยพี่น้อง เปิด สมัยใดนี่ เก็บครับ อืมข้างหน้า ข้างหน้าเบ็ด เกี่ยวเข้ามาทาง อุ้ย เบ็ดเกี่ยวเลยครับผม เบื้องเบ็ดผม ดึงเข้ามาในคู่หน้าเลยครับ อยู่บ่พี่น้อง โอ้อยู่ครับอยู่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  อยู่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  อยู่ ใช่ละตัวปลาพี่น้อง นี่ ใส่สวยๆครับผมยังอยู่เสย มีหลังหนึ่งง่างนะครับ ง่างหลังหนึ่งเบ็ดเบอร์สิบห้าอันนี้เบ็ดเบอร์สิบเจ็ด อยู่ หลังที่ง่างบ่บ่อยู่ นี่ใส่เบ็ดสองเบอร์ครับผมเอาเบอร์สิบห้ากับเบอร์สิบเจ็ดมาใส่ ถ้า ขอเสียของเบอร์สิบเจ็ดก็คือ เสียบจิ้หรีดแล้วมันจมครับ เบอร์สิบเจ็ดต้องเป็นเหยื่อพวก เหยื่อเขียดเหยื่อปูเป็นสี่เนาะ หลังนี่เข้าตีนครับผม เชือกตีนครับพี่น้อง โอ้ยชันปอกชันปอก <laughs> วันนี้ไ่ได้ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่หลุดมัดวันนี้ ได้ตัวยังสี่ละ กับใส่งามๆครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง นี่คือปลาร่วมทั้งหมดครับผม ได้ปลา ปลาคอหกตัวครับพี่น้อง <laughs> ตะเกียงใหญ่ตัวหนึ่ง อยู่ประมาณโลนี่แหละครับอยู่ประมาณนี้แหละ มันมีตัวใหญ่อยู่สามตัวอยู่เนาะ ห้อยหลุดห้อยหลุดตัวหนึ่ง ประเทศไทยพี่น้องเบื้องแล้วก็มีเบ็ดง่างตัวหนึ่งย่ามมาซอครับกับย่ามมาขึ้นใส่ง่ายๆหลุด สามีกับพ่ออยู่พ่อกินแล้วล่ะครับผมตามสิกิน ไม่ได้ไปหาซื้อหานั่นเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปสักกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องสุบ้านนาน้ำนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ครับผม ลาพี่ลาน้องไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ